ไทยตรงพวกเนี้ย
เออเดี๋ยวหนูจะต้องไปสืบว่ามีคนแก่กี่คน ที่บ้านเรา
คนแก่อะไรอ่ะคนแก่ตายแล้วก็ถ่ายทอดให้ลูกให้หลานก็มี
อ้าว
เขาไม่ได้ตายงักตายเลยมาหลายแล้วคนเป็นผีกระสือน่ะตายยากจะตายไป
มาว่ากันด้วยเรื่องกระสือ
เขาต้องถ่ายทอด
ทุกวันนี้อีนุชยังเห็นอยู่ใช่ไหม
อืม
อีนุชนี่หมายถึงน้องสะใภ้นะคะเป็นเป็นลูกสะใภ้เขา แสดงว่ายามดึกดึกดื่นดื่นมันตื่นมาก็คงเจอเนาะ
อืม
แม่ตั้งแต่แม่ไปแม่เจอบ้างปะ
กูไม่ได้สังเกตดูอะ
เพราะว่าแม่ไม่ตื่นกลางดึกไง
ตื่นกูก็ไม่ลุกออกมา
เดี๋ยวนี้นะแม่ไม่บอกอะกระสือมึงไม่ต้องออกมาแล้วเขาขี้ใส่ส้วมกันหมดแล้วและอีกอย่างหนึ่ง ถ้าอยากกินขี้ หรืออยากกินตับไตไส้พุงไปซื้อที่ตลาดสดนู่น
มึงก็พูดไปได้คนบ้านเราก็เขาไม่ค่อยขี้กันหรอก
อ้าว ไม่ค่อยขี้ยังไง
อย่า ไม่ค่อยขี้ ไม่ต้องมักอยู่หมู่บ้านไอ้แก่นกันละกันไอ้แก่นมันก็ไม่ขี้ในห้องน้ำมันไปขี้ข้างนอกกัน
เอาไอ้บ้าทำไมอ่ะ
อ้าวมันก็จะดูผีกระสือมากินขี้
อ๋อ <laughs> ทุกวันเนี้ยเหรอเออแปลกๆ ใครมีแถวบ้านมีกระสือมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ แต่ที่บ้านเราคือยังมีอยู่
ยังมี
แม่ยืนยันว่ายังมี
ยังมี
อุ้ยตาย คิดว่ามีประมาณกี่ตัว
ไม่รู้
แม่แม่มันจะออกมาแม่ประมาณ
ไฟทองนี่ก็เยอะ
เอ้าเหรอ
เออ
เอ๊ะ กระสือหรือปอบวะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่ปอบแล้วกระสือ
กระสือชัวร์
อืม
จับยังไงดีวะเอาแหไปเหวี่ยงแม่ง
มันจะไป อ่ะ มันจะไปดึกดึก
อืม
โนนะประมาณตี สาม ตีสามตีสี่มันจะกลับละมันจะไปหากินอ่ะ
มันจะไปประมาณกี่โมงห้าทุ่มเที่ยงคืน
เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสามตีสี่มันก็กลับอืม
อ๋อแล้วตีตีสามตีสี่กลับ มันรู้เวลามัน
มันรู้เวลามันเคยกินตรงไหนมันจะไปมันตรงนั้นเนี่ย
อืม เดี๋ยวกลับไปนะหนูจะไม่ขี้ในส้วมนะ หนูจะไปขี้กองไว้ตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามมันกอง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 ไว้ดีไหม
<laughs> เออ เออ เออ
อ่าแล้วเดี๋ยวไปไล่จับกระสือกัน
อืม
นะ
มึงก็อยู่ถึงไล่จับมันไงเดี๋ยวมึงก็ มามึงไม่ มึงก็อยู่ได้ถึงจับมันกระสือมึงไม่รู้
อ้า ยอยากรู้เหลือเกินว่าใครเป็นกระสือ